ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอเดียหุ้นที่เชียร์นะครับหนึ่งเดี๋ยวมีเรื่องประชุมกนง.เดี๋ยวฟังพี่ก้องกันนะครับ
อืม
แต่ KTC เนี่ยมาพูดถึงราคาหุ้นที่มันลงมา floor เนี่ยมีไอเดียอะไรบ้างนะรู้สึกจะสอง
สองฟลอร์สองฟลอร์ก็
floor แล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะมันจำกัดพอดี <chuckles>
ใช่ครับ คือต้องดูก่อนอันแรกเนี่ยตัวเลข margin ที่ pledge ใน margin account เมื่อวานเรามีให้ดูแล้วตัวเลขใช่ไหมพี่มนก็ KTC เนี่ยถ้าดูเป็น
อืม อ่าใช่
value มากที่สุดเลย
หมื่นกว่าล้านจำได้
หมื่นกว่าล้านใช่ แล้วดูเป็นจำนวนหุ้นนะครับ
อืม
อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น เอ่อ ถ้าไปดู หนึ่ง เดือนเฉลี่ยเนี่ยตัว turnover volume เนี่ยมัน สิบสี่ ล้านหุ้น ถ้าคิดตรงๆเนี่ยมันใช้ days to cover เนี่ยสามสิบ
โอ้โห
วัน แต่แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยมันคือ assume แบบ เอ่อ มัน price elasticity to demand เท่ากับศูนย์
อืม อืม
ซึ่งมันมันไม่จริงนะครับ ในชีวิตจริงก็คือเวลาราคาลงเยอะๆ demand มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เอ่อ อันนึงเนี่ยคือมันไม่มีทางหรอกที่ใช้เวลา สามสิบ วันถึงจะ liquidate หมด คนที่โดน force sell อยู่ตอนนี้ที่เป็นข่าวนะครับ ผมคิดว่าไอ้จุดที่สำคัญกว่าคือเราต้องดูตัว fundamental
อืม
คือถ้ามันถึงจุด equilibrium ในเชิง fundamental มันเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวมันก็หยุดลงเองแค่นั้นเลยนะครับ
อืม
แต่ถามว่าจะมี liquidation effect ไหม ผมว่ามี เพราะ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านมันเยอะจริงๆ เมื่อวานเนี่ยเห็น offer ตอนปิดตลาดก็โหร้อยสองร้อยล้านหุ้นได้อะเยอะมากๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าตอนเช้าจะมี volume เทเข้ามาอีกเยอะไหม ผมว่ามีแต่ไอเดียวันนี้ตามที่ตั้งคำถามเลย bet against liquidation ไหมนะครับ
แต่เมื่อวานเปิดมันก็เหมือนจะฟลอร์เลยทันทีเหมือนกันนะ
อันนั้นฟอร์สนิทเลย
ทำให้ volume มัน มันไม่เกิด
ใช่ครับ ก็ด้วยความที่ volume มันไม่เกิดก็คือมันยังไม่เจอ
อืม ใช่
equilibrium ด้วย เพราะว่าตัว floor มันมันยังไม่ allow ไป
เดี๋ยววันนี้เปิดฟลอร์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
ใช่ ซึ่ง floor สามสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้คือ สิบเจ็ดจุดห้า
อืม
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเดียว่าคือยังไง
ตามรูปเลย
แต่ผมคิดว่าทำไม fundamental มันถึงสำคัญ ผมตั้งคำถามให้ให้ให้ดูเล่นๆนะครับ
อืม
ถ้าเราพูดถึง book value book value ก็คือสินทรัพย์ลบหนี้สิน
อืม
เท่ากับส่วนผู้ถือหุ้นใช่ไหมฮะส่วนผู้ถือหุ้นหารต่อหุ้น
อืม
มีหุ้นกี่อันก็หารไป ก็ต่อหุ้นเนี่ย ถ้าถ้าเกิดบริษัทเจ๊งเนี่ยต้อง liquidate
อ่า
ขายสินทรัพย์ไปใช้หนี้เหลือให้ผู้ถือหุ้นเท่าไหร่เนี่ยคือ book value
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์หนึ่งด้วยเหมือนกันที่ดู แต่สมมุติถ้าบอกไม่เชื่อใน book value มันมีอะไรฮะ ถ้าเราจะ discount ลงไปอีก สมมุติอ่า book value สิบเจ็ด บาท ซื้อไหม ตอบไม่ซื้อใช่ไหมฮะอ่ะถ้างั้นดูลงมา
อืม
book value เทรดต่ำกว่า book value มีตรงไหนอีก ถ้ามันลงมาขนาดแบบว่า เฮ้ย ต่ำกว่าราคาเงินสดใน balance sheet อะ
อืม
cash ใน balance sheet ผมยกตัวอย่างสมมติ ซี พี โอ อะ ถ้าสมมุติตอนนี้ สี่สิบห้า บาทซื้อไหม บอกไม่ซื้ออะ ถ้าเหลือ เอ่อ ห้า บาทซื้อไหม
อืม
ก็ต้องซื้อนะฮะ เพราะอะไร เพราะมันมี fundamental value อยู่บางอย่างนะ
อืม
อันนี้แต่คิดกรณี worst case หน่อย
อืม
ห้า บาทนี่มาจากไหนเนี่ยผมไปดูมาเมื่อกี้ เงินสด balance sheet ของ ซี พี โอ เนี่ยคิดเป็นต่อหุ้นก็ ห้าจุดห้า
อืม
คือถ้าซื้อได้ ห้า บาทเนี่ยเท่ากับได้อะไรครับ ได้เซเว่นเป็นหมื่นสาขา
อืม
มี operation ต่างประเทศ แถมซื้อฟรีเพราะเงินสดใน balance sheet ก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีมูลค่าของมัน
อืม
fundamental มันคือตัวที่จำกัดตรงนั้น ผมเลยคิดว่า key หลักๆ วันนี้คือหาจุด equilibrium นะครับ ซึ่งสำหรับ KTC เนี่ย ไอ้ที่ผมเล่าไปเรื่องราคา cash ต่อหุ้นอันนั้นมันก็ worst case ไปนิดนึง
อืม
แต่วันนี้ผมจะพูดถึงตัว book value book value ที่เรามองเนี่ยมันเอ่อ book value เขา สิบเจ็ด นะครับ
จริงๆ book value มันเรียกว่าถือว่าเป็น
ก็
fair value เพราะมันเป็นมูลค่าจริงๆนะ
ใช่ แต่แต่โอเคมันอาจจะมี
อืม
premium
ใช่
หรือ discount book value นะครับ ซึ่งมันอาจจะต่างกัน เพราะว่าเอ่อผมยกตัวอย่างอันหนึงกันสมมติสมมุติถ้าเป็น book value ของบริษัทที่มีสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเยอะนะครับ
อืม
อันนั้นเนี่ยคนอาจจะ question นิดนึงว่าอ่ะพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็น brick and mortar นะ เวลามัน liquidate เนี่ยเอ่อสินทรัพย์ไม่มีตัวตนอย่างพวกเอ่อลิขสิทธิ์สิทธิ์อะไรนู่นเนี่ย
อ่า
บางทีมันก็ไม่ได้ตามใน book อันนั้น
ใช่ใช่
ก็อาจจะไม่เชื่อตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่สำหรับ KTC เนี่ยผมไม่ได้มองงั้น ให้ให้มองย้อนไปนะ เขามีบัตรเครดิตนี่เขาก็อันดับต้นๆของอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
ผมเองก็เป็นลูกค้าเขา แล้วผมเชื่อว่า
อืม
White Collar เนี่ยเขาตีตลาดได้ขาดอยู่แล้วนะครับเอ่อมีสาขาแล้วมีแม่เป็นแบงค์
ใช่ อืม
แม่ก็ช่วยเปิดเปิดบัตรเครดิตให้นะครับ
<chuckles>
โอเคนะตอนนี้เนี่ยใน industry landscape เนี่ยคือยอมรับว่าตัว loan growth มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
แต่ quality ของลูกค้าและเครือข่าย network ที่เขาวางไว้เนี่ย ผมว่ามันมี value something
อืม
อ่าซึ่งในภาพตรงเนี้ยเราคิดว่าเขาควรเทรด premium book value นะครับ เทียบอีกอันหนึ่งก็คือเทียบกับตัว AEON
อืม
AEON เนี่ยก็คือเป็น clean loan เหมือนกัน สินเชื่อไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันใช่ไหมฮะเขาเทรด price to book ตอนนี้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เท่า ซึ่งถามว่าแฟร์ไหม ผมคิดว่าแฟร์
อ่า
แฟร์เพราะอะไรหนึ่ง อาร์ โอ อี ต่ำกว่า
อืม
แฟร์ที่สองคือเอ่อกลุ่มลูกค้า asset quality คนละแบบ เอ็นพี
อืม
แอล มันคนละโปรไฟล์นะครับเอ่อ asset quality ในฝั่ง white collar เนี่ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันมันดีกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
book value ผมคิดว่ามันควรจะ premium
อืม
นะเพราะฉะนั้น AEON ศูนย์จุดเก้า เนี่ย มุมมองของเรานะครับ Tisco เรามองว่า book value ควรจะเทรด premium หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม
อืม
รวมๆหมดแล้วบัตรก็เป็นผู้นำตลาด asset quality ก็อยู่ในกลุ่มที่ดีนะครับ โอเค อาจจะไม่ได้ growth มาก แต่มันก็ยังกำไรอยู่
อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้น book value หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เราคิดว่าแฟร์นะครับ ถ้าเรามาตีตรงนี้เทียบกับตรงนี้มันจะได้ range ที่มองก็คือ ยี่สิบจุดสี่ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่ง
อืม
ก็ตีคร่าวๆแล้วกัน ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง บาท
อืม
วันนี้เนี่ยถ้า floor สิบเจ็ดจุด ห้า ก็ผมมองเป็นโอกาส
อืม
ตอบคำถามเลยว่า bet against liquidation ไหม ผมคิดว่าไอ้ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นเนี่ย สองวันที่ผ่านมามันน่าจะขายไปแล้วประมาณสัก ยี่สิบ ล้านหุ้นนะครับ
อืม
ก็เหลืออีก สี่ร้อย ล้านหุ้น เยอะไหมเยอะ
โอ้เ
ถ้ามันกดลงมาจริงๆเนี่ย แล้วมัน floor สิบเจ็ดจุดห้า นะ แล้วกล้าเสี่ยงนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสลองซื้อ floor ดู
อืม
แล้วก็ดูตรงเนี้ยว่าไอ้มุมมองเราว่า KTC มันควรจะเทรด Premium Book Value มันจริงไหมนะครับ ถ้าถ้าจริงเนี่ย ผมว่าก็ไอ้ gap จากคนที่โดน force sell เนี่ย เราจะได้ gap ตรงนั้นฟรีๆเลย เพราะ equilibrium จริงๆ มันคือ fundamental ที่บอกไป
คือจะบอกอย่างนี้ว่าที่ราคามันลงเนี่ย มันไม่ใช่ fundamental มันเป็นมันเป็นเรื่องของกลไกตลาด มันไม่ได้เกี่ยวกับ
อืม
fundamental บริษัทเปลี่ยน อันนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นเนี่ย ปีนี้กำไรยัง แปดพันห้าร้อย ล้าน คือ คือไม่ได้จะเจ๊งนะ ไม่ใช่บริษัทไม่ดีหรือว่าอะไรนะ ก็คือยังก็ยังยังเรียกว่ามีกำไรที่ดีอยู่ อาจจะโตช้าโตน้อยก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาแย่อะไรประมาณนี้ แล้วก็ด้วย book value สิบเจ็ด บาทปีนี้ ปีหน้ากำไรอีกเนี่ย book value มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะ
ครับ แล้วหุ้นลงมาเยอะเนี่ย
มันก็เลย
เขาจะ pay out ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่มน
อืม
dividend yield ปาเข้าไปหกแล้วอะมันไอ yield มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ก็ buffer
เมื่อเมื่อก่อนจะได้ยินประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองนะ
ใช่ครับ
ราคาลงมาทีนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะ จากที่เคยพีคไป ห้าสิบ จำได้
ใช่ book value forward ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่
อืม
ก็วันนี้ถ้าลงไปอีกก็มันก็จะมาแถวแถว range เราที่บอกแหละ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ที่เราคิดว่าเออมันมันน่าจะแฟร์นะครับไม่ควรจะเทรด
อืม
discount book value นะครับ แล้วก็ อาร์ โอ อี จริงๆ สูงที่สุดในอุตสาหกรรมนะครับประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ก็ถ้าบริษัทเพิ่มการปันผลเนี่ย อันนี้ผมว่ามันก็จะยิ่งช่วยเข้าไปอีก ช่วยเรื่อง อาร์ โอ อี ด้วยนะฮะ
อาร์ โอ อี ยี่สิบเอ็ด นี่ในกลุ่ม Finance กลุ่มอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าสูงมากนะ กลุ่มแบงค์ด้วยนะ ถ้าเทียบแบงค์นี่ อาร์ โอ อี ตอนนี้น่าจะต่ำสิบ
แค่สิบ ใช่ครับ
<chuckles>
ก็อย่างแบงค์เนี่ย
อืม
อาร์ โอ อี ต่ำสิบ ก็เลยเทรด book value ต่ำหนึ่ง
อืม
นะฮะเอ่อคนนี้เนี่ย อาร์ โอ อี ยี่สิบ book value แถว หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ผมว่าก็น่าจะ price in เรื่องของ loan growth ที่มันอาจจะ challenging ไปแล้ว
อืม
รวมๆอะไรไปหมดแล้วนะครับเพราะนั้นก็คิดว่าวันนี้ถ้า floor เนี่ยผมว่าน่า bet against
อืม
liquidation effect นะครับ เหมือนที่ผมเล่าเรื่องตัวติดล้อจำได้ไหมพี่มดไอ้วันสุดท้ายที่ซื้อเพื่อแปลงอ่ะ
อืม อ่า
มันคือไอ้ตัว liquidity effect
อืม ใช่
ซึ่งมันไม่ใช่ fundamental เลย
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเกิดใครที่ซื้อวันสุดท้ายแล้วแปลงจริงอ่ะ กลับมาเทรดวันแรกมันขึ้นไป สิบหก
อืม
ก็โหกำไรแบบ สองบาทไม่ต้องทำอะไรเลย
วันนั้นเท่าไหร่ สิบสามป่ะ วันที่ปิดสุดท้ายนะสิบสามอืม
สิบสามกว่าๆนะก็เอาบาทกว่าๆสองบาทอะไรเงี้ยก็ก็ไอเดียนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ
ใช่ อืม
ถ้าถ้า bet ถูกก็ได้คำใหญ่ แล้วก็ภายในวันเดียวหรือ สอง วันอะไรแบบนี้ผมว่าที่สุดแล้วมันหา
ใช่
equilibrium ภายในวัน สอง วันนี้เจอแน่นอนไอตัว
อืม
fundamental เดี๋ยวเฉลย แต่มุมมองของเราก็คือเหนือ ยี่สิบ นะครับ
อืม
ส่วนถ้าดู Price to Book นะครับ ก็ตัวของเขาเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ละ AEON ศูนย์จุดเก้า อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับ ติดล้ออยู่ หนึ่งจุดสอง แต่จะเห็นว่า Title Loan คนที่มี
อืม
กลุ่ม Segment Loan ที่ยังโตเนี่ย เขาก็จะเทรด
พรีเมียมหน่อย
Book สูงได้หน่อยนะ อันนั้นถือว่าแฟร์นะครับแต่ว่าพวก
อืม
Clean Loan พวกสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรเงี้ย บัตรเครดิตมัน มันเริ่ม flat แล้ว growth นะครับ
อืม
ส่วนถ้าดูในเชิงของ อาร์ โอ อี เนี่ย อย่างที่บอกไปจริงๆเยอะที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ดูเป็น trailing นะ บางตัวก็ผสม
อืม
forward ผสมผสมกันนิดนึง แต่มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละสำหรับ อาร์ โอ อี แล้วก็ AEON เขาก็ อาร์ โอ อี ต่ำนะครับอย่างที่บอกเพราะนั้นตัว
อืม
book value ก็เลยเทรด discount ลงมาได้นะครับ แต่พอเทียบเทียบแล้วยังไงภาษีของ KTC ก็ต้องย้ำว่าคิดว่าควรจะเทรด premium book นะครับ อีกอันนึงเนี่ยเกณฑ์หนึ่งที่มีสอบถามพี่การนะครับ ก็คือถ้านอกจากดู book value อาจจะดู market cap
ใช่
จริงเป็น prediction อันหนึ่งที่พี่การพูดมาค่อนข้างนานแล้วนะ ว่า market cap ของ KTC ซึ่งอยู่ใน clean loan เนี่ยมันมันไม่ค่อยมี growth ละ
อืม การจะพูดเสมอว่าควรต่ำกว่า Title Loan
ควร ต่ำกว่าเอ็ม ที ซี วันนี้ต่ำกว่าจริงๆแล้วนะครับ
ใช่
ก็ให้เป็น benchmark คร่าวๆเนี่ย คิดว่าถ้าดูนะตอนนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ เอ็ม ที ซี market cap นะครับ ซึ่งถ้าผมทอนราคามันก็จะใกล้ๆประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยแหละ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีก benchmark หนึ่งที่ที่มันก็ชี้ตรงไปกับมุมมองเราเรื่องของตัวราคา price to book เมื่อกี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูกันว่า ยี่สิบ ยืนได้ไหม แต่ถ้าลงไป สิบเจ็ดจุดห้า เราคิดว่าอาจจะ bet against ได้นะครับ ส่วน bond yield สิบ ปีก็มันก็ยังต่ำนะครับ อันนี้ก็ยังถือเป็นอีก catalyst ระยะยาวหนึ่งของกลุ่ม finance นะครับ ตัวอื่นจริงยังชอบอยู่นะ วันนี้พูด KTC เยอะเพราะว่ามันลงมาเยอะ
อา มันลงมาเยอะ
แต่ เอ็ม ที ซี ก็ยังเป็นทางเลือกสำหรับแบบ long term อยู่ แล้วก็ติดล้อก็ยังชอบอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้เชียร์อีกตัวมี TASCO นะครับ ตามงบกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนเนี่ย กระทรวงคมนาคมก็ได้ไปเกือบครึ่งเหมือนกันสี่หมื่น
อืม
กว่าล้านนะครับ ก็แน่นอนมีซ่อมถนนอะไรบ้างเนี่ย ผมว่ายังไง TASCO ก็ได้ประโยชน์ สอง อย่างที่เรียนไปราคาน้ำมันปรับลดลงแล้วเนี่ย ผมว่า concern เรื่องต้นทุนที่มันจะ spike ขึ้นมา การบริหารต้นทุนลำบากมากขึ้นเนี่ย อันนี้ผมว่าถือว่าน่าจะคลายลงไปเลยแหละนะครับ ตัวของ earnings เนี่ยมันก็จะโตค่อนข้างเยอะจากปีที่แล้วนะครับ ก็กำไรก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณสัก สองพันสามร้อย ล้านในปีนี้นะครับ ที่เราคาดการณ์ forward พี อี บนกำไรเนี่ยก็เหลือแค่ เก้าจุดหนึ่ง เท่า dividend yield ก็ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ yield สูงมากเลยนะ
แล้ว
ไม่ อืมไม่คุ้นเลยว่า
ใช่ครับ
TASCO เป็น เป็นหุ้น yield นี่ก็เป็นอะไรที่ถือว่าราคาลงมานี่น่าสนใจมาก
ครับ แต่ถ้าเทคนิคเนี่ยอาจจะ มันยัง new low อยู่
อืม
คือ คือก็งงเหมือนกัน คือ fundamental มัน มันไม่ได้ดูแย่นะ มีมาตรการกระตุ้น ผมคิดว่าอย่างน้อยเล่น trading ก็ได้ ควรจะเด้งรับข่าวนี้หน่อย อย่างเด้งเมื่อวาน หนึ่งจุดห้า ผมว่าเด้งน้อยไปนิดนึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
คือบริษัทที่มันกำไร สองพัน กว่าล้าน โต หกสิบเปอร์เซ็นต์ Dividend Yield เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้น New Low
อืม
มันดูย้อนแย้งไปหมด
ครับ
แล้วเนี่ยอาจจะเป็นจังเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในการที่จะเก็บเข้าพอร์ตด้วยซ้ำว่าถ้า yield ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือไปสักปี สอง ปีนี่ยังไงก็คุ้มแล้วอะนะครับ แล้วพื้นฐานก็ไม่ได้แย่นะครับ พื้นฐานก็ยังดีด้วย ก็คือโตตามแต่เรื่องของงบประมาณที่จะลง เพราะไง infrastructure เรื่องสร้างถนนอะไรก็เป็นอะไรที่เน้นย้ำกันอยู่แล้วนะครับ ก็ราคาอย่างนี้น่าสนใจมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่อย่างน้อยซื้อวันนี้ก็เก็บเข้าพอร์ตเรื่อง dividend ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ราคาเป้าหมายอ่ะก็อยู่ที่ ยี่สิบจุดหก ด้วย ถือว่ามี upside เยอะอยู่นะครับ
ครับ อีกตัวที่เชียร์นะครับ ก็ sentiment บวกจากสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ย ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หุ้นท่องเที่ยวบวกดีเมื่อวานนะครับ
อืม
ก็เอ่อ mood ท่องเที่ยวมันก็ดูดีขึ้นนะ สงครามมันดูผ่อนคลายลงนะครับ
อืม
สองก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยเองเนี่ยก็เป็นปัจจัยบวกด้วยนะครับ แล้วราคาหุ้นมันก็ต่ำมากทุกตัวนะครับ
อืม
ก็เพราะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ trading ตาม sentiment ตอนนี้ที่เซ็ตกลับมายืน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดได้นะครับแล้วก็มีมาตรการอะไรต่างๆเข้ามา
อืม
ตัวของ earnings growth เนี่ยก็จะปีนี้ยังโตอยู่ประมาณสักเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรทั้งปีคาด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็สำหรับ CENTEL จริงๆก็ยังมี portion โรงแรมในไทยเยอะแต่ข้อดีก็คือก็จะมีต่างประเทศด้วยนะครับ
อืม เออ
ซึ่งผมว่ากระจายไปต่างประเทศบ้างก็ดีในกรณีถ้าเกิดสมมติท่องเที่ยวมันมีdownside เอ่อมากกว่าที่คาดนะครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกผมคิดว่าเดี๋ยวจะเฉลยกันอีกทีว่านักท่องเที่ยวจีนกลับหรือไม่กลับที่พี่อาร์ตบอกวันนั้นคือประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปด เพราะว่าโดยสถิติเนี่ยมันคือช่วงประมาณสัก
อืม
สามสี่ เดือนหลังจากมีข่าวหรือมีแผ่นดินไหวหรืออะไรที่มันกระทบท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่
สามสี่ เดือนนักท่องเที่ยวมันควรจะเริ่มกลับมา
อืม
ถ้ากลับมาจริงเนี่ยราคาตรงนี้ผมว่ามันจะมี potential เยอะมาก
อืมใช่
แต่แต่เดี๋ยวลุ้น stat สักเดือนเจ็ดเดือนแปดดูก่อนนะครับ แต่ด้วยราคาตรงนี้ผมคิดว่าเล่น trading ตามข่าวก็น่าจะได้อยู่เหมือนกัน ก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับตัว CENTEL เดี๋ยวทักทายแชทหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับพี่มนต์วันนี้ก็คุณชุติเทพครับ สวัสดีคุณสมรักยู คุณถาวรพิทักษ์ คุณ Little Bird คุณเอกนรินทร์นะครับ คุณเอกนรินทร์ถามหุ้นเข้ามาแล้ว ก็ท่านอื่นถามเข้ามาได้เลยนะครับ พี่วัดตอนนี้ก็อยู่ในสายจะได้ตีกราฟรอให้นะครับ แล้วก็คุณ จี ซี บี เค เค นี่มีถามให้ดูเว็บเซตด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่วัดดูให้นะครับ แล้วก็สวัสดีคุณวิริยานะครับ แล้วก็ท่านอื่นด้วยนะครับ วันนี้ทักมาหลายท่านเลย คุณวัชรีถามว่าถ้าลง แบบมี เอ็ม โอ เอส อันนี้ผมไม่ ไม่แน่ใจ เอ็ม โอ เอส ย่อมาจากอะไรนะครับ อ่า ด้วยสักราคาเท่าไหร่ ถ้าราคาแฟร์ สิบเจ็ดจุดห้า ผมคิดว่าถ้าเขากรณี worst case เลยนะ ที่ ที่ผม bet against ไปเนี่ย worst case ก็คือทั้งวันอ่ะมันปิดแล้วแบบ floor สนิท
อืม
อันนี้เจ็บ เพราะว่ามันแปลว่ามันอาจจะลงได้อีก
ใช่
แต่ถ้ามัน floor ไม่สนิทเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยผมว่ามันถูกเกินไปนะครับ เอาเป็นว่า argument ก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้แหละ คิดว่ามันไม่ควรจะ สิบเจ็ดจุดห้า อาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับ
อืม ถือว่า
อย่างน้อยไม่น่าจะ floor สนิททั้งวันอ่ะ
ถ้าถ้าลงไปเลขหนึ่งเนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีแรงสวนเหมือนกันนะหมายถึงซื้อกลับเหมือนกัน เพราะว่าลงมาขนาดนี้
ครับ
แล้ว fundamental มันยังมีอยู่เนี่ย น่าน่าจะเชื่อมีโอกาสที่จะไม่ถึงขนาดฟลอร์สนิท ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วถือว่า bet แล้วกันเนาะอย่างที่ไบร์ทบอกเลยก็ใช้คำว่า bet เลยก็ก็ลุ้นกัน เพราะว่าถ้าหรือแม้กระทั่งถ้ามันยังไม่ได้ฟื้นเร็วๆเนี่ย fundamental โดยภาพรวมมันก็ยังโอเคอยู่เพราะอย่างที่เรียนว่าราคาที่มันลงเนี่ยมันไม่ใช่มาจาก
ครับ
fundamental ที่เปลี่ยนนะครับ
คือถ้าถามมุมมองผมนะ อันนี้จะเป็นแบบ prediction นิดนึงนะ อาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะครับ คือคิดว่าน่าจะเปิด floor
อืม
เพราะว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น
ต้องโยน
มันเยอะ มันเยอะจริง แต่ equilibrium น่าจะสูงกว่า floor
อืม
กี่บาทไม่รู้ มุมมองเรามอง ยี่สิบ up
อ่า
แต่ไม่น่าจะ floor สนิททั้งวัน
อือฮึ
คิดว่าน่าจะเจอ equilibrium วันนี้นี่แหละแล้วไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ floor สนิทนะครับ
ลุ้นกันนะครับ แล้วเห็นมีคำถามจากคุณบริบูรณ์ว่ากระท่อม อันนี้กระท่อมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนนะ แต่เดานะว่าน่าจะไปด้วยกันเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะเพราะว่าตอนนั้นมันมาด้วยกัน ก็สุดท้ายน่าจะไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าข่าวที่ออกมาตอนนี้ก็จะตีเรื่องกัญชาเป็นหลัก เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามให้อีกทีแต่ว่าน่าน่าจะมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนกันนะครับได้ก็เข้าสู่ paper กันนะครับ วันนี้ก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ซี อาร์ ซี อัปเดตกัน เพราะว่าเมื่อวานเองก็จะมี ซี อี โอ Forum นะครับ เป็นการใช้คำว่าแนะนำตัว ซี อี โอ ใหม่ของ ซี อาร์ ซี เป็นทางการละกัน ก็คือเป็นคุณสุทธิสารจิราธิวัฒน์ถามว่ามาจากไหนนะครับ ก็จะเป็นคนที่เคยสร้างไทยวัสดุขึ้นมาจากศูนย์เลยนะครับ ก็เป็น ซี อี โอ ของไทยวัสดุ ซึ่งถือว่าไทยวัสดุเนี่ยก็เข้ามาสู้กับตลาดพวกอย่าง Home Pro อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ที่ค่อนข้างโดดเด่นในกลุ่มนะครับ ก็ได้เข้ามาดูแล ซี อาร์ ซี ตอนนี้ ก็จะมีการตั้งเป้าเป็น Central to Life นะครับ ก็เป็นโครงการของเขาที่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง มีให้มี synergy ระหว่างเครือมากขึ้น แล้วก็เน้นเรื่องของ G margin ที่มันจะสูงขึ้นจากการลดต้นทุนต่างๆนะครับ แล้วก็มองเวียดนามเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่เติบโตใน สาม ปีนี้ก็จะโตเป็นเลข double digit นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไทยเนี่ยก็จะโตมาสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ยุโรปอีก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเวียดนามก็จะเป็นตัวหลักที่ ซี อาร์ ซี คาดว่าจะไปโฟกัสในการเติบโตนะครับ การขยายสาขาก็จะเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ยี่ห้อโกต่างๆ Go Wholesale Go อะไรของเขาเนี่ยก็จะขยายไปต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็น ในเรื่องของการขยาย CapEx เนี่ยจะลดลงเล็กน้อยนะครับก็เหลือประมาณสัก หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน ล้านใน สาม ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ใช้เงินรวมๆประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน ล้านก็ลดลงจากเดิมที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน ต่อปีนะครับก็อันนี้ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนเพื่อจะพยายามที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการ เรียกว่า margin ที่มันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามให้มี synergy ระหว่างกลุ่มมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็คืออย่าง Data ของกลุ่มเนี่ยก็จะอยู่ในบัตร The One เป็นหลักนะครับพวก One Royalty ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมา emphasize แล้วก็พยายามที่จะใช้ synergy ตรงนี้เนี่ยทำให้เพิ่มในเรื่องของ margin ของในกลุ่มมากขึ้นนะครับและ ซี อาร์ ซี ก็จะเป็นตัวหลักที่จะ drive ตรงนี้นะครับก็ถือว่า efficiency ต่างๆก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอันนี้ก็ต้องรอดูกันแต่ว่าโดยมุมมองของเราเนี่ยการที่ทางคุณสุทธิสารซึ่งเป็นคนปั้นไทยวัสดุมาเนี่ยถือว่าถือว่ามีมี proof background แล้วว่าก็ทำสำเร็จในเรื่องของการลดต้นทุนทำให้ margin ทุกอย่างดูดีขึ้นนะครับก็เชื่อว่าการปรับเปลี่ยนนี้น่าจะเป็น positive กับ ซี อาร์ ซี นะครับก็เลยยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมเป้าหมายราคาก็สี่สิบบาทนะครับ